ผมสามารถเก็บสี่ได้ภายในเวลาอันสั้น ในเกมที่แล้ว
ในเวลาอันสั้นด้วย
ในเวลาอันสั้น
ในเวลาอันสั้นด้วยครับโอ้
ครับพี่ ซึ่งวันนี้ผมมองว่า เกมที่แล้วผมเก็บสี่ยังไง เกมนี้ผมก็ต้องเก็บสี่เหมือนเดิมครับ
โอ้ย
แหมมั่นใจเว้ยพวกเรามั่นใจเลยเว้ยพวกเรา
เอาง่ายๆพี่ตอนนี้ผมกอดอกผมกอดอกอยู่ตอนนี้
สุดยอด
โอเคจินตนาการภาพนะทุกคนที่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะเสธเตอร์มักกะตันของเรานี่กอดอกอยู่เลยนะโอเคมั่นอกมั่นใจ ทีนี้เนี่ยผีมั่นใจขนาดนี้ถามเหล่า
บอกแล้วจริงไอ้เหี้ยมันเด็กเหี้ยเลยเว้ย
เอาเอาด่านไหนบ้างไหมพี่หรือว่าแล้วแต่เลย
ผมไม่เคยแอบ
มันมีมันมีด่านพี่พี่ไม่เคยเล่นด้วยนะผมว่าด่านน้ำหนอง
ไม่วันนี้วันนี้มันเล่นด่านโรงพยาบาลอะ
โรงพยาบาลบีโรงพยาบาลบี
แบบโรงพยาบาลบีนะ
โอเคครับทราบสามสองหนึ่งกด
ไปขอเดินดูแบบหน่อยเว้ย
เล่น จี ที เอ นะครับวันนี้เล่นครับผมแต่ว่า
เล่นตัวเดียวกัน
วันนี้มาสวมบทบาทในมุมมองของกล้องแบบใหม่อ่า
แบบ skill ตัว
เล่นตัวแฟดเดียวกัน
ปฏิเสธอย่างเอานิดนึงนิดนึง Attack All Around Attack All Around นะครับโอ้เอมันร้อนจังวะ
ไอ้เหี้ย
นะครับเอ้าเดี๋ยวเกมแรกนะครับผมผู้ชม
ผีแต่กูตกใจทุกที
ผมจะลองดู map ก่อนนะครับผมเนาะ สวยเอาเงี้ยงี้ถามแค่ว่า
โรงพยาบาลอ๋อโรงพยาบาลที่เขาเคยเล่น
กล้องแบบนี้ มันมี A มันมี A กับ B พี่ แบบเนี้ยผู้ชมมุมกล้องแบบนี้กับอีกอันหนึ่งคือ ผมอะเล่น green screen แต่อยู่ข้างล่างผู้ชมเลือกอะไร อ่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ได้เข้าปั๊บ
พี่ก๊อฟไปไหนครับวันนี้พี่ก๊อฟผมไม่แน่ใจว่ะคนดู
ตอนแข่ง
เปิดไฟหรือปิดไฟดีวะอ่าดูนะดูนะเปิดหรือปิด
ถ่ายแล้วเดี๋ยวมันจะรอรอรี
อันนี้ปิด เอาปิดหรือเปิด อันนี้ปิดนะ อันนี้เปิด
ลิฟต์ได้ฮะอ๋อเออเอ้ย
อ่า
มีลิฟต์ด้วย
เอาไหนเอาไหน
ใช่ไง
แบบเดิมมุมเดิมอันล่าง
เราต้องจำจำว่าไอ้จุด
ไม่
ทูบมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ผมผมเกรงว่าเดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อไงเรื่องของเรื่องอ่ะผมก็เลยแบบเออทำอย่างนี้ดีกว่า
คือเราต้องให้
สลับกันสลับกันสลับกัน
คนจุกอะเป็นคนในนี่นะพี่
เอาปิดไฟนะปิดไฟ
ของเราจะมัน
ปิดไฟ
ตรงล่างดีกว่าพี่
อ่าโอเคปิดนะโอเครับทราบสามสองหนึ่งอ่ะประมาณนี้เย้หล่อเฉยเลยอ่ะนะชอบอันนี้อ่ามันเปิดไฟนั่นนะนะครับอ่ะสรุปคือตอนนี้ผมตาแดงกลับแล้วนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะผมผมจะมาลองดูว่าผมเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ไปแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าผมแบบมาอยู่ในมุมกรอบของ Attack All Around ครับคุณผู้ชมครับนะเท่ไหมอ่ะถามแค่ว่าเท่หรือไม่เท่นะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบแบบเดิมมากกว่าก็คือแบบ green screen อะนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบแบบ green screen นี่ผมก็จะทำแบบไอ้บางบอลได้เหมือนกันนะครับอย่างไอ้บอลใช่ป่ะไอ้บอลลูเปอร์ซีจีใช่ไหมเพื่อนผมอ่ะมันอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมปิดกรอบไปดู
ในดิสพี่ในดิสในดิส
ปิดกรอบปิดกรอบอ่าถ้าอย่างเงี้ยจะเหมือนไอ้บังบอลจำได้ไหมไอ้บอลมันจะเปิดกล้องแบบนี้แล้วก็เปิดตาใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่กรอบเข้าไป อ่า แหมมันได้หลายอย่างนะได้หลายอย่างนะครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับนะเดี๋ยวเข้าดิสแป๊บนึง นะผมเพราะว่าพี่บีเขาเรียกนะครับ
มีมีคนคนนึงไม่ใช่เหรอ
เตอร์เตอร์อย่าลืมเปิดไมค์ดิสเตอร์เปิดไมค์ดิส
มาแล้วมาแล้วครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่พี่
อ่าแนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
เอ่อ ผมแล้วครับหรือว่าหมด
เอง
ผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นะครับผม ผมเตอร์มักกะสันตะเลบริสันทรายครับผมหรือว่าบ้านนอกคอกนาครับ สวัสดีครับพี่พี่
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้ามีเกมแข่งอีกสักห้าวันเนี่ยชื่อนี่คือสองบรรทัดนะฮะ
ยาวขึ้นมากเรื่อยๆครับ
ไม่เคย ไม่เคยซับเลยนะฮะ
ครับผมนิดนึงครับนิดนึง
อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมนิดนึงเมื่อกี้ครับผมได้ยินเสียงของคุณเอ็ดวินใช่ไหมมาด้วยใช่ไหม
ครับผม
พอดีว่าในใบของทีมงานเนี่ยเมื่อกี้แจ้งแจ้งเข้ามานะครับต้องขออภัยด้วยที่เห็นว่าเออเหมือนคุณพ่อสุขภาพป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เมื่อกี้เราก็แบบเอออวยพรของหายไวๆนะครับคิดว่าวันนี้ไม่สะดวกสรุปมาได้ใช่ไหมฮะ
พอมาได้ครับมาได้ครับคุณพ่อออกออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ
โอเคครับตามนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราเริ่มคำถามก่อนเลยดีกว่านะคะว่าสำหรับวันนี้เนี่ยขอทราบ challenge สักนิดนึงค่ะว่า Attack All Around มี challenge อะไรมา fight กับทางของหลามกินคะ
ครับผม
มั่วครับ มั่ว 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 เหมือนเดิม
challenge คือมั่วและหนัวยังไง
ผมว่า
ไม่แต่แต่ผีผมเก่งครับแค่นั้นนะผมไม่บอกอะไรเยอะแต่ผีผมเก่ง
แต่เอาง่าย
ผมเน้นผี
แต่เอาง่ายๆถึงพี่จะมั่วแต่วันนี้ผมมาชัวร์นะครับ
ไปยังไงครับผมมา
วันนี้ผมมองว่าทางด้านของทีมวานกิน วันนี้อ๋อ
หลามกิน
อ๋อ
ก็ผิดแล้วเนี่ยรอบไม่เนี่ยเราเนี่ย
อ่าผมมองว่าวันนี้ทีมหลามกินนะครับผมคิดในใจแล้วผมส่วนตัวไปแล้วว่าวันนี้ผมจะมาเก็บสี่ฝั่งเขาทั้งนั้นเท่านั้น
นี่เกินไปน้องเบาหน่อย
นิดนึงนิดนึงพี่นิดนึงอย่างว่า
แต่เขาพูดมาก็พูดได้อยู่ไงก็เคยทำมาแล้วไง
เพราะว่าประวัติผมอะผมผมเคยทำผลงานให้พี่ๆเห็นมาแล้วว่าผมสามารถเก็บสี่ได้ภายในเวลาอันสั้น ในเกมที่แล้ว
ในเวลาอันสั้นด้วย
ในเวลาอันสั้น
ในเวลาอันสั้นด้วยครับผม
ครับพี่ซึ่งวันนี้ผมมองว่า เกมที่แล้วผมเก็บสี่ยังไงเกมนี้ผมก็ต้องเก็บสี่เหมือนเดิมครับ
โอ้ย
แหมมั่นใจเว้ยพวกเรามั่นใจเลยเว้ยพวกเรา
เอาง่ายพี่ตอนนี้ผมกอดผมกอดอกอยู่ตอนนี้
โอเคจินตนาการนะทุกคนที่เสียงอยู่ตอนนี้นะ เตเตอร์มักกะตันของเรานี่กอดอกอยู่เลยนะโอเคมั่นอกมั่นใจทีนี้เนี่ยผีมั่นใจขนาดนี้ถามเหล่าเซอร์หน่อยดีกว่าแก๊งเซอร์เนี่ยพอต้องมาเจอกับผีทั้งทีมหลามกินเนี่ยมีวิธีรับมือยังไงบ้างคะเพราะว่าผีฝั่งของเราไม่ธรรมดานะ
อ่า
ครับผมก็คิดไว้แล้วครับว่ายังไงก็จะพยายามให้ตายให้มันช้าๆครับเพราะตอนนี้เดินยังยังยังมีหลงแบบกันบ้างนิดหน่อยครับ
ครับ
แต่เอาแน่ครับแต่วันนี้ผมเอาแน่ครับบอกเลยฮะ
เอาเอาผีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เอออะไรเนี่ยเออเราเอาเขาสิ
อ่าหมายถึงหมายถึงสู้กับผีฝั่งเขาชนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอาง่ายวันนี้ขอ challenge แบบว่าแบบต้องตีผีให้ตายอ่ะพวกผมจัดการได้เลยแค่นั้นนะวันนี้ครับพี่
ไม่รอบที่แล้วยังไม่ทันสวดเลยตายห่าหมดแล้วรอบนี้จะไปตีผีเอา
แต่วันนี้
เฮ้ยคุณต้องประชุมกันก่อนนะทีหลังเนี่ยต้องไปในทิศทางเดียวกันนะ
ในทิศทางเดียวกันนะฮะ
พูดเดียวกัน
แฟนๆรออยู่นะฮะแฟนๆฟังแล้วมันจะเออยังไงยังไงนะฮะอ่ะอันนี้ก็ฝากทิกให้พี่ๆ เอ เอ กันนิดนึงแล้วกันเริ่มมาเซตพิธีก่อนเพราะว่าสัญชาตญาณพวกพี่ๆเนี่ยผมรู้เลยจะไฟอย่างเดียวเลยจะไฟอย่างเดียวเลย
สัญชาตญาณครับผม
ไม่คือปกติทีมอื่นนะเขาวิ่งหากล่องวิธีแล้วเขาไปทำวิธีกันทีมนี้ไม่ Attack All Around นะล่าสุดที่ดูมาเนี่ยหาของหาของเสร็จทำไงได้ของไฟดิครับรออะไรล่ะ
บวกบวกครับผมเน้นบวกผมเน้นบวกผีครับ
ถึงแม้พี่ผมจะมั่วแต่วันนี้ผมชัวร์มาก
เป็นยังไงครับ
เออโอเค
ผมไปซุ่มซ้อมมาระยะเวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงกับอีกสามสิบห้าฟาเรนไฮต์ซึ่งวันนี้ผมหาองศาได้แล้วว่าวันนี้ผมจะมีวิธีทางจัดการของทีมหลามกินได้อย่างเต็มรูปแบบครับ
เป็นครับนะฮะเด็กเด็กทีมผมฮะพร้อมสุดครับวันนี้
นิดนึงครับพี่นิดนึงนิดนึงแต่ถ้าแพ้ก็
ดูองศานี่ก็ดูเย็นๆนะ
ขอโทษครับพี่ด้วยนะครับปากดีไปแล้วไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิเมื่อกี้มั่นใจอยู่
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจ
ขอโทษ
ผมพูดไปงั้นเลยครับพี่
โอเคโอเค
นะครับนิดนึงฮะฝากผลงานของ เอ เอ กันหน่อยนะฮะ
อืมช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างฝากมาได้เลย
ผมหมายถึงว่าเอ่อของสังกัดเลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ว่าของพวกผมครับอ๋อก็
ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะมา
ได้ครับก็ยังไงก็ฝากเอ่อทีม พับ จี ด้วยครับก็ตอนนี้เรา พับ จี เราไป global ครับก็ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับทีมน้องๆ พับ จี นะครับแล้วก็ฝากน้องๆ เอ เอ Streamer ด้วยครับก็ stream กันเยอะแยะมากมายนะครับก็มามามาดูมาอะไรกันได้นะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้ก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวจะรอดูรอเชียร์กัน
ครับเต็มที่ครับเต็มที่
ครับ
ครับ
ไหวเปล่าลุง
ครับ
ไหวไม่ไหวก็ไม่รู้อ่ะกูกูปากดีไปแล้วอ่ะ
ครับ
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 ไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ผมปากดีไปแล้วแค่นั้นเองนะครับผม
ฮัลโหลทุกคนทุกคนนี่มันมาดูมาดูของกันมาดูของกันมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พี่ตัดสินอยู่ไหนอ่ะไม่เจอตัดสินบ้างเลย
ไม่พี่พี่เอาไป
เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ๆเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะเราจะให้พี่ๆเราตอนนี้ทำการวอร์มกันก่อนนะครับผมเนาะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ทิ้งไว้มันพันแบบว่า
พันทิ้งไว้ได้เลย
ซึ่งถามว่า
ทิ้งไว้ได้เลย
จริงๆแล้วอ่ะ
พอผีกำลังจะจุกอ่ะมึงกด
ซึ่
งถามจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะครับผมถ้าพูดกันตรงๆนะอันนี้แบบ สี่ร้อยยี่สิบสอง คนที่ผมต้องเกริ่นๆคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเล่นไม่เป็นหรอกนะแต่ผมปากดีเป็นงั้นแหละครับ
วิ่งมาว่ามันไปไม่พ้นจริงๆ
ก็คือว่าพี่ๆเขาเนี่ยนะครับผมเอาเอาตรงๆเลยหลังไมค์เลยกูสาบานเลยนะผมสาบานเลยว่าพี่เขาเนี่ยฝากมาบอกว่า
เออสายสิญจน์สายสิญจน์มันเอาไว้พันไว้เฉยว่าตรงไหนใช้ได้เป็นเหมือนตัวตัวจุดเริ่มอ่ะพี่
พี่จำสลับกัน
skill skill ปากใส่เขาไปก่อนอ่ะนะครับถึงฝีมือไม่มีแต่ก็ปากดีไปก่อนพี่เขาบอกเนี้ยผมก็เลยว่าโอเคพี่เดี๋ยวผมจัดให้
ถ้ายาวิ่ง
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสี่ร้อยสามสิบสามคนผมบอกกันนะผมไม่ได้อยากปากดีนะแต่ว่าพี่ผมสั่งมานะครับผม
แล้วพวกแซ่ก็วางไว้ไปเลย
ต้องขอโทษแฟนหมัดแฟนมวยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะที่ว่าปากดีไปก่อนนะครับผมแต่วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่
อยู่ในกล่องไอ้นี่พี่
สู้ไม่ได้แต่ก็จะขอเล่นเต็มที่พอที่ผมจะเสียเปรียบนี่นี่นี่อันนี้ ที่ผมจะแพ้นะผมจะบอกให้ผมจะผมจะเสียเปรียบมุมนี้นะครับผมเพราะว่าด่านที่แล้วอ่ะที่ผมเคยเล่นมา
แดงไม่เอานะ
ขออนุญาตปิดเสียงอันนี้ก่อนนะ
หากล่องทองคนสองคน
ที่ผมแพ้นะครับผมจะบอกให้นะผมจะมาแพ้ตรงนี้เว้ยเนี่ยเพราะว่าเขาลงเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมจะวิ่งตามเขาไม่ค่อยทันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยด่านเนี้ยผมบอกเลยว่าเขาอ่ะจะเอากองกลางทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมาไว้ตรงนี้พอไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเล่นเหมือนเดิมเลยผมจำได้เลยอันนี้คือแมปเดิมที่ผมไปเจอมานะครับถ้าตาเนี้ยเขามั่นใจว่าถ้าตานี้นะผมบอกให้คุณผู้ชมเขาเล่นเกมแนวเดิมนะครับผมหรือว่าในรูปแบบของเขาอะนะครับผมอาจจะแพ้ได้ฮัลโหลพี่พี่ได้ยินเสียงผมไหมพี่
นี่แล้ว
โอเคเนี่ยเนี่ยถ้าพี่ขว้างโดนผีบ่อยๆหน้ามันจะสตันแล้วก็หน้ามันจะขาวเลยนะ
เนี่ยเตอร์มาเตอร์เตอร์เตอร์วิ่งไล่มาไม่ได้ว่ะเฮียต้องเป๊ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันด่านเดิมที่ว่าผมโดนจุกสี่เลยนี่หว่า
เอาด่านนี้ด่านนี้เขาจุกเอง
ใหายแล้วเนี่ย
ใช่ครับพี่